คือผมมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งเวลาผมจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยผมก็ให้เขาเขาก็ไปโอนจ่ายค่าสายบานจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าอะไรต่างๆแต่ประเด็นหลักคือเขาไปใช้บัญชีม้าบัญชีต่างๆทำไมต้องไปใช้ตรงนี้ผมเนี่ยเป็นรองผบนะครับผมทำเรื่องเส้นเงินกันมาตลอดผมไม่หมูขนาดนี้ที่จะให้ใครโอนเงินเส้นเงินไอ้ตังไม่เท่าไหร่มาตรงนี้
อืม อืม รองทิศเนี่ยคือเลขาพูดผมเรียกแบบง่ายๆอย่างนั้นนะ
ตูเลขาเลยครับ
ไปทำอะไรยังไงก็อ่ะจ่ายให้นายแล้วนายก็ให้เงินไปก้อนหนึ่งเองใช้จ่ายยังไงแล้วทำบัญชีมารายงานกันแล้วกันถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ
ว่า ในส่วนลูกน้องเนี่ย เราต้องดูแลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเป็นนายเนี่ยลูกน้องไปทำอะไรเนี่ยมันเรารู้เราไม่ได้รู้หมดทุกเรื่องหรอกนะครับนะส่วนนี้เขาก็ต้องไปว่าตามกระบวนการนะครับ
พันตำรวจโทคริสไม่ใช่แค่รับสวยจากเว็บพนันออนไลน์ หากแต่มีส่วนในการดูแลเว็บพนันมาสเตอร์วีนัสและอื่นๆประมาณสิบเว็บเลยทีเดียว ล้วนแต่เป็นเว็บที่แตกเครือข่ายมาจากเจ้าแม่มินนี่ สาวสวยที่เคยขึ้นเวทีร้องเพลงคู่กับบิ๊กโจ๊กอย่างชื่นมื่น จากการสืบสวนยังทราบด้วยว่าเหตุที่พันตำรวจโทคริสต้องเสาะหาบัญชีม้าไว้เป็นของตัวเอง เพราะไม่ต้องการพึ่งบริการบัญชีม้าทั่วไป ซึ่งมีปัญหาเยอะ คนเป็นตำรวจอย่างพันตำรวจโทคริสรู้ดีว่าบัญชีม้าให้เช่ามีจุดอ่อนให้ตำรวจตามถึงตัวได้ง่าย จึงต้องหาบัญชีม้าสดสดสิ่งสิ่งเป็นของตัวเองไว้ใช้งาน แล้วก็คิดโมเดลแสบ คือจับเด็กแว้นมาบีบให้เปิดบัญชีม้าให้ ก็เลยเป็นบัญชีม้ามือหนึ่งที่ไร้ร่องรอย พยานหลักฐานต่างๆเหล่านี้ชี้ว่ารองคริสปากน้ำเป็นตำรวจที่ไม่เหลือสภาพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้ว แต่ก็ยังเชิดหน้าเป็นตำรวจอยู่ได้มาจนทุกวันนี้ก็คงเพราะมีปลอกคอของลูกพี่เขานั่นเอง ซึ่งล่าสุดบิ๊กโจ๊กก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงแล้ว ยืนยันว่าตัวเองไม่รู้พฤติกรรมชั่วของลูกน้องคนนี้ รวมถึงคนอื่นๆรวมแปดคนที่เคยถูกจับ และจากคนสนิทระดับเป็นพ่อบ้านหรือเลขาประจำตัวตามที่บิ๊กโจ๊กเคยเล่าให้สื่อฟังอย่างภูมิใจ มาวันนี้พันตำรวจโทคริสกลายเป็นลูกน้องที่ไม่ได้รับใช้ใกล้ชิดซะแล้ว เป็นแค่ตำรวจท้องที่เลิกงานหกโมงเย็นจะไปทำชั่วช้าสารเลวที่ไหน บิ๊กโจ๊กอ้างว่าคนเป็นนายไม่อาจรู้ได้ คำชี้แจงของบิ๊กโจ๊กนับว่าหมดสภาพมือปราบ ปกติจะรอบรู้สายสนกลในตำรวจชั่วทั้งกรม แต่พอลูกน้องรอบตัวทำตัวเป็นตำรวจกึ่งโจรกันไปหมดแล้ว แต่บิ๊กโจ๊กกลับไม่เคยระแคะระคายซะอย่างนั้น